My skin's been getting thicker
สวัสดีค่ะ อยู่กับแพทที่ร้าน JSPRO อีกแล้วนะคะ วันนี้มากับ Haval Jolion อีกแล้วค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้านำเข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีเพิ่มโช้คฝากระโปรงหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็มีฟิล์มกันรอยเบ้ามือค่ะ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มใสกันรอยนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้าเพิ่มเป็นฟิล์มกันรอยภายในค่ะ ก็จะติดตรงประตูตรงนี้นะคะ แล้วก็พวงมาลัย มีหน้าจอ จอเรือนไมล์คอนโซลเกียร์นะคะ แล้วก็ลูกค้ายังเพิ่มเป็น scuff plate แบบ แอล อี ดี นะคะ จะเป็นไฟสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของการทำงานของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็จะมีการทำงานด้วยกันทั้งหมด สี่ ฟังก์ชันนะคะ โดยฟังก์ชันแรกจะเป็นการสั่งเปิดปิดฝาท้ายด้วยปุ่มเปิดตรงนี้นะคะ เราสามารถสั่งได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดโดยการกดแช่ลงไปอย่างนี้ ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะคะ เราสามารถสั่งปิดฝาท้ายด้วยการกดลงตรงที่ปุ่มนี้นะคะหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ และก็ตรงปุ่มเปิดเดิมของรถนะคะ เราก็สามารถสั่งเปิดฝาท้ายได้เหมือนกัน โดยการกดลงไปหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทสระบบกันหนีบให้ดูกันนะคะ ฟังก์ชันต่อมานะคะจะเป็นการสั่งเปิดและปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเดิมของรถนะคะ โดยเราจะกดแช่ไปที่ปุ่มเปิดฝาท้ายปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทอีกรอบหนึ่งค่ะ กดแช่ไปที่ปุ่มเดิมนะคะ ส่วนฟังก์ชันต่อมาค่ะจะเป็น Kick Sensor นะคะ ฟังก์ชันเท้าเตะ เราสามารถทำได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดฝาท้ายค่ะ
My skin's been getting thicker since you left the picture. I'm not waiting for you.
เดี๋ยวเราจะมาเตะเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
Too much, too fast. I'm not waiting 'cause it's dangerous.
ฟังก์ชันการใช้งานของฝาท้ายไฟฟ้าก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ JSPRO ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
It would feel like it never ended. I've been kind.